ต้องกำหนดเป็นพื้นที่ลักษณะส่วนตัวของผู้ตอบนะคะและเรื่องของการมีส่วนได้ส่วนเสียของ ผู้ผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ต่อไปค่ะวิธีการเลือกตัวอย่าง เมื่อกี้นักเรียนตอบแล้วพิทักษ์ตอบไปแล้วจะมีสี่กระบวนการด้วยกันสี่เรื่องด้วยกันนะคะก็คือการสุ่มตัวอย่างการเลือกตัวอย่างแบบชั้นภูมินะคะการเลือกตัวอย่างแบบหลายขั้นและก็การเลือกตัวอย่างแบบกำหนดโควต้านะคะนี่เป็นการสรุปทบทวนต่อไปเป็นเรื่องของ อ การสุ่มตัวอย่างนะคะสุ่มตัวอย่าง เหมาะที่ใช้อะไรบ้าง นะคะเหมาะที่จะใช้กับการสำรวจความคิดเห็นจากกลุ่มที่มีกรอบตัวอย่างนะที่ชัดเจนครบถ้วนสมบูรณ์มีขอบเขตแล้วก็ไม่กว้างขวางนัก นะคะอันนี้ใช้วิธีการสุ่มนะคะ สุ่มโดยการจับฉลากก็ได้นะคะหรือสุ่มโดยการใช้ตารางเลขสุ่มก็ได้หรือสุ่มโดยการ เรียกว่าสุ่มอย่างเป็นระบบก็ได้นะคะการเลือกตัวอย่างแบบหลายขั้น นะคะอันนี้เหมาะนะคะเหมาะกับการสำรวจความคิดเห็นนะจากกลุ่มที่สามารถแบ่งกลุ่มย่อยๆ หลายขั้นได้นะคะนี้เช่นมีตั้งแต่เป็นโรงเรียนเป็นระดับห้องเรียนระดับชั้นเรียนและระดับห้องเรียนเหล่านี้เป็นต้นนะคะจำนวนกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ นะคะนี่จะสังเกตเห็นว่านะคะถ้าเป็นจังหวัดเดียวเนี่ยใช้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง สี่พันแปดร้อย นะคะระดับรุ่นเลยระดับประเทศนะคะระดับจังหวัดระดับภาคระดับประเทศใช้ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ถึงประมาณ หกหมื่นสองพัน ตัวอย่าง นะคะ การสร้างแบบสำรวจนะคะมีองค์ประกอบสามส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกก็คือลักษณะของผู้ตอบนะคะส่วนที่สองคือเรื่องของคำถามนะคะ ที่จะใช้ว่าเป็นไงบ้างส่วนที่สามคือเรื่องของข้อเสนอแนะต่างๆอันนี้เป็นคำถามปลายเปิดนะคะทิ้งไว้ให้ผู้ตอบตอบได้ได้อย่างเสรีนะคะ อ่าต่อไปเลยค่ะการประมวลผลการวิเคราะห์การสำรวจนะคะนิยมใช้รูปของร้อยละ นะคะที่เราใช้กันทั่วไปแล้วก็ระดับความคิดเห็นเฉลี่ย นะซึ่งมีมากที่สุดมากนะคะหรือว่าเห็นด้วยนะคะค่อนข้างเห็นด้วยเห็นด้วยปานกลางเห็นด้วยไม่เห็นด้วยค่อนข้างไม่เห็นด้วยแล้วก็สุดท้ายคือไม่เห็นด้วย แล้วก็มีระดับความคิดเห็นที่โผล่ขึ้นมานะคะอันนี้การนำผลการสำรวจความคิดเห็นไปใช้ประโยชน์ นะคะอันแรกก็คือ ประเมินผลการทำงานจากผู้ใช้บริการหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ประเมินทำไมประเมินเพื่อปรับปรุงแก้ไข นะคะแล้วก็ประเมินเพื่อกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ใหม่ นะคะแล้วก็ประเมินเพื่อตัดสินใจ นะคะว่าโครงการนั้นจะดำเนินการต่อไปหรือไม่ นะคะ เกณฑ์การตัดสินใจนี่จะมีสองเกณฑ์เกณฑ์หนึ่งก็คือผู้สำรวจคิดเกณฑ์ขึ้นมาเอง นะคะหรือไม่ก็เป็นเกณฑ์มาตรฐานหรือที่เรียกว่าเกณฑ์เฉลี่ยขั้นต่ำนะคะ ต่อมาที่เรามาบูรณาบูรณาการนะคะสรุปนะสรุปได้ว่าประโยชน์ของการมาตรฐานอุตสาหกรรมนั้นนะคะจะมีประโยชน์อยู่ใหญ่ๆสามกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ผลิต กลุ่มที่สองคือกลุ่ม ผู้บริโภคและกลุ่มที่สามก็คือประโยชน์ต่อเศรษฐกิจส่วนรวมนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ศึกษาจนเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เรื่องของความรู้ทางด้านสถิติเรื่องของการสำรวจ แล้วก็ความรู้ทางด้านมก.ที่เกี่ยวข้องกับประโยชน์ของมาตรฐานอุตสาหกรรมมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ซึ่งถือว่าอันนี้ก็ได้ความรู้พอสมควรนะคะต่อจากนี้ครูก็จะให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้นั้น ไปใช้นะคะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ในการ เรียกว่าบูรณาการนะคะเป็นการสำรวจความคิดเห็น ของเพื่อนของคุณครูในโรงเรียนหรือของชุมชนที่เกี่ยวข้องก็ได้ นะคะโดยครูจะมีกติกาดังนี้นะคะค่ะ ครูจะให้นักเรียนจับกลุ่มนักเรียนประมาณ ห้าถึงเจ็ด คนนะคะเลือกกลุ่มขึ้นมา แล้วก็ให้เลือกประธาน ประธานกลุ่มนะคะแล้วก็เลขากลุ่ม เผื่อเธอมีการประชุมกันเธอจะได้มีการบันทึกข้อมูลนะให้ประธานเป็นผู้ดำเนินการเลขาก็บันทึกข้อมูลต่างๆเหล่านั้นไว้นะคะให้ทำการสำรวจความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมและการศึกษาข้อมูลผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม จากชุมชน จากสื่ออินเทอร์เน็ตนะซึ่งมีเว็บไซต์ที่ครูขึ้นบอร์ดไว้ เมื่อจับกลุ่มแล้วเนี่ยกำหนดหัวข้อนะคะกำหนดหัวข้อ เรื่องที่ทำการสำรวจว่าเป็นเรื่องอะไร นะคะเมื่อได้หัวข้อแล้วบอกเหตุผลด้วย ว่าทำเรื่องนี้เพราะอะไร นะคะ แล้วก็กำหนดให้เป็นวัตถุประสงค์ไปเลย วัตถุประสงค์ของการดำเนินการนี้ว่าทำยังไงบ้างเพื่ออะไรนะคะ ต่อไปกำหนดวิธีการสำรวจข้อมูลว่า ข้อมูลที่เหมาะสมเรื่องที่ต้องการสำรวจตามความรู้ที่นักเรียนได้เรียนมานะคะ เรื่องวิธีการสำรวจข้อมูล และสรุปผล นะคะ นำเสนอ เป็นรายงาน นะเอกสารรายงานแล้วก็มานำเสนอหน้าชั้นเรียนแล้วก็จัดทำโปสเตอร์ ประชาสัมพันธ์เผยแพร่นะคะเรื่องนี้ นะคะอ้าวเดี๋ยวลงมือจับกลุ่ม นะคะประมาณสามประมาณห้าถึงเจ็ดคนนี่ลงมือจับกลุ่มได้เลยค่ะ ลำดับแรกนี่เลือกประธานกลุ่มนะคะ เลือกประธานกลุ่มก่อน อ่ะใครเป็นประธานไหนเลือกเลยนะคะประธานเริ่มดำเนินการเลยนะคะแล้วก็เลขาก็บันทึกไว้ นะคะกำหนดหัวข้อขึ้นมาและกำหนดตามที่ครูแนะนำไว้นะคะเรื่องอะไรบ้าง เองก็ไปดำเนินการต่อ ลองสำรวจข้อมูลดูแล้วก็สรุปผลมาเพื่อนำเสนอ นะคะแล้วก็จัดเป็นเอกสารเป็นบอร์ดให้เรียบร้อยนะคะ ของเธอต้องเป็นเรื่องที่บอก ครูใช้เวลานักเรียนหนึ่งสัปดาห์นะคะในการไปรวบรวมข้อมูล สรุปผล นะคะแล้วก็นำมาเสนอ ในสัปดาห์หน้านะคะโดยจัดเป็นบอร์ดนะคะหรือว่าเป็นเอกสารเป็นรายงานมาให้ครูด้วยนะคะพบกันใหม่ในคาบถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนดำเนินการสำรวจข้อมูลมาเสร็จสรรพแล้วนะคะนักเรียนวันนี้ก็มีการนำข้อมูลที่ได้ไป ดำเนินการมานะคะสรุปผลประมวลผลวันนี้นำมารายงาน นำเสนอให้เพื่อนและให้ครูได้รับทราบเพราะเดี๋ยวจะมีการให้คะแนนนะคะ กลุ่มที่พร้อมให้นำเสนอก่อนเลยกลุ่มแรกเป็นกลุ่มนี้ดีไหมคะได้เลยค่ะเชิญนะคะนำเสนอเลยค่ะ
ของดิฉันนะคะจะทำการทำการสำรวจความคิดเห็นและข้อมูลการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าที่มีเครื่องหมายมอกโดยกำหนดวัตถุประสงค์ดังนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อสำรวจความคิดเห็นเกี่ยวกับเครื่องหมายมอกว่ามีส่วนช่วยในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าหรือไม่ สอง เพื่อศึกษาข้อมูลและเหตุผลของการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าที่มีเครื่องหมายมอกโดยมีวิธีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะ โดยการศึกษาข้อมูลจาก เอกสารประกอบการเรียนเรื่องการสำรวจความคิดเห็น และประโยชน์ของมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม แล้วศึกษาจากอินเทอร์เน็ต แล้วเราก็จะมาระดมความคิดเห็นกัน โดยกำหนดหัวข้อเพื่อการสำรวจกำหนดวัตถุประสงค์กำหนดวิธีการสำรวจข้อมูล เลือกวิธีการสำรวจข้อมูล แล้วก็มากำหนดตัวอย่าง การสุ่มตัวอย่าง แล้วเราก็มาจัดทำเอกสารโดยทำโดยการจัดทำแบบสอบถาม ทำการสำรวจและสรุป วิเคราะห์ข้อมูลนำเสนออย่างนี้ค่ะ
อ่าค่ะ
ซึ่งได้ผลสรุปดังนี้นะครับ โดยทั่วไปผู้บริโภคสินค้า จะเลือกตัดสินใจในการซื้อสินค้าที่มีเครื่องหมายมอกตามลำดับความสำคัญดังนี้นะครับ อันดับที่หนึ่งก็คือผู้ผู้บริโภคจะคำนึงถึงราคาประหยัดเป็นหลัก และคุ้มค่ากับเงินของเขาในการซื้อสินค้า อันดับที่สองคือความเป็นธรรมและมีคุณภาพที่ดีนะครับ อันดับที่สามมีความปลอดภัยในการใช้งานสูงไม่ไม่ไม่เป็นการเสี่ยงต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ
ค่ะ
อันดับที่สี่ใช้อะไหล่ที่มีมาตรฐานเดียวกันทดแทนส่วนที่ชำรุดไม่ต้องซื้อทั้งใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ และอันดับสุดท้ายเป็นการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ สร้างความเข้มแข็งให้อุตสาหกรรมครับ
ค่ะ นะคะก็ขอบใจกลุ่มนี้มากเลยที่ทำการสำรวจมาอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยและก็ได้ข้อมูลที่ เชื่อถือได้เพราะว่าเขาทำการสำรวจมาตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคนที่เป็นกลุ่มตัวอย่างและตัวอย่างก็ครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะก็ต้องขอบใจกลุ่มนี้มากปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ